ถ้าเกิดคุณเข้าไปเนี่ยมันจะเป็น hallway ยาวๆเลย แล้วเต็มไปด้วยแลบต่างๆ มีทั้ง signal processing มีนู่นมีนี่มีนั่นครับ คุณสามารถมาทำการบ้านที่นี่ได้ด้วย สมมติว่าคุณไม่มีคอมคุณไม่มีแล็ปท็อปแต่คุณต้องทำงานกับคอมคุณเดินเข้าไปในแลบเลยถ้ามันมีงานว่างโดยที่ไม่มีคลาสอะไรเงี้ยครับเข้าไปทำได้
ห้องพวกนี้ก็เสียบต่อขึ้นจอได้เลย เป็นห้องประชุมที่สะดวกสบายกว้างไม่ค่อยมีคน
ก็ผมว่าห้องนี้มันก็โอเคครับมันแบบมันเป็นสถานที่ที่ทำให้รู้สึกว่าเออมีสมาธิในการทำงานมีสมาธิในการอ่านหนังสือช่วงสอบ
ครับวันนี้ก็พามาดูตึก James Watt South ซึ่งเป็นตึกวิศวกรรมของมหาลัย Glasgow เป็นตึกที่นักเรียนวิศวะจะมาทำ practical lab เป็น lab ไฟฟ้า lab material lab dynamic lab thermo fluid ทั้งหมดที่ใช้ทำกันที่ตึกนี้มี computer lab ที่นักเรียนจะมาใช้ทำ coding หรือว่านั่งอ่านหนังสือมี creativity lab อย่างอื่นที่มานั่งอ่านหนังสือนั่งทำโปรเจกต์ทำอะไรกัน
แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็มี common room อยู่ฝั่งนี้เลยก็คือให้เด็กมานั่งอ่านหนังสือมานั่งชิลหรือมานั่งทำการบ้านกินข้าวตรงนี้ก็ได้ มี creativity space ด้วยเอาไว้สำหรับคือ common room เลยแต่ว่ามันจะมีอยู่ชั้นอื่น แล้วก็มี printer มีหลาย ๆ อย่างครับที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายในตึกนี้นะครับผมก็ตามมาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง
โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ชั้นหนึ่งของตึก James Watt South กันเรามี Lecture Hall แล้วถ้าผ่านประตูไป James Watt North จะเป็นโซนปอเอกวิศวะ แล้วจะมี lab Nano Fabrication lab Laser lab Ultrasound ที่อยู่ทางที่ผ่านประตูตรงนี้ไป แล้วทางนี้ก็จะมี Lecture Hall อีก แล้วก็จะเป็น Common Room ที่เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ
ไปเต็มเลย ให้อธิบายเลยไหม
ก็นี่คือห้อง common room ก็เป็นห้องพักเวลามีตู้กดกาแฟ ตู้กดขนม ตู้กดน้ำแล้วก็เป็นที่ที่นักเรียนจะมานั่งอ่านหนังสือกันช่วงสอบหรือว่าก็ทำการบ้านนั่งเจอกันคุยเล่นกัน ที่เสียบบัตรทำงานปกติจะมีโซฟาให้มานั่งคุยกัน เพื่อเป็นที่ประชุมที่ดี
ก็ผมว่าห้องนี้มันก็โอเคครับมันแบบมันเป็นสถานที่ที่ทำให้รู้สึกว่าเออมีสมาธิในการทำงานมีสมาธิในการอ่านหนังสือช่วงสอบแล้วมันก็มีคนมาเรื่อยๆมันก็แบบไม่เหงาด้วยเพราะถ้าเกิดไปนั่งแบบพวกห้องสมุดอย่างเงี้ยมันจะเงียบเกินบางคนไม่ชอบความเงียบก็มานั่ง common room ก็ได้มันมีเสียงมีนู่นมีนี่หน่อยก็โอเคอยู่ว่างงก็คือตอนเช้าอ่ะช่วงก่อนสอบอะคนโคตรเยอะเต็มแต่พอบ่ายปุ๊บไม่หายหมดเลยหายเกลี้ยงไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรครับต่อไปเราไปดูห้องอื่นกันดีกว่าครับผม แล้วก็ต่อไปเราจะไปดูแลบของชั้นหนึ่งของตึกนี้นะครับ มาทางนี้เลยครับผม อันนี้ก็คือห้อง ถ้าเกิดคุณเข้าไปเนี่ย มันจะเป็น hallway ยาวๆเลย แล้วเต็มไปด้วย lab ต่างๆ มีทั้ง signal processing มีนู่นมีนี่มีนั่นครับ ยกตัวอย่างเช่นมี ultrasound หรืออะไรอย่างนี้ มันจะมีความ advanced ของเทคโนโลยีแบบนี้นะครับสามารถพาไปดูแบบได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้าง private แล้วก็เป็นมันมีกฎหลายๆอย่าง ถ้าพวกคุณอยากมาดูอยากลองสัมผัสสมัครแอปพลิเคชันมาครับผม
ก็เดี๋ยวเราขึ้นบันไดกัน ก็ชั้น 4 มีตรงนี้เป็น tuck lab เราเข้าไปถ่ายไม่ได้ แต่ปกติจะเป็นห้องทดลองห้องทำ practical demonstration ทำ experiment พวกวิชาฟิสิกส์ที่ mandatory ก็เป็นพวก fluid thermodynamic material signal ต่างๆนานาก็ทำมันใน tuck lab นี้ ถ้าสมัครวิศวะก็ได้มาบ่อย คือมีห้องตอนนี้เป็นห้องพักของปอเอกปออย่างอื่นไม่ค่อยได้เข้า แต่เวลาทำthesis ก็ได้เข้าไป present ข้างในนี้ แต่ส่วนใหญ่เป็น lab experimental ที่เข้าไม่ได้ตรงนี้ก็เป็น garage หรือ loading dock ถ้าทำโปรเจกต์อะไรเสียงดังก็จะมี demonstration ในนี้โปรเจกต์ thermo ที่ทำเกี่ยวกับ engine ก็มี engine block อยู่ข้างใน มันเสียงดังก็เลยต้องเอาไปไว้ที่ loading bay ออกมีตึกล็อกข้างนอกตัวนี้ เวลาทำ experiment ก็ได้เข้าไปแต่ปกติก็ห้ามเข้าตรงนี้ก็เป็นพวกมี meeting room ปอเอกต่างๆนานาข้างในก็เป็น lab พวก lab คอม lab ไฟฟ้า lab sim simulation ก็ตอนนี้ก็ซ่อมแซมอยู่เขาห้ามเข้า แต่ปกติก็เข้ามาทำ lab coding lab control signal processing ต่างๆนานาก็ใช้ห้องนี้กัน แล้วมี lab คอมชั้น 7อีกห้อง ส่วนใหญ่ก็อยู่ห้องนี้ ห้องนี้ก็จะเป็น
แลบคอมที่มันมีอยู่ชั้นนี้แล้วก็ชั้น 7นะครับ นอกจากที่แบบว่ามีเรียนทำโค้ดทำ 3D programming หรืออะไรก็แล้วตามแต่ที่ใช้คอม คุณสามารถมาทำการบ้านที่นี่ได้ด้วย สมมติว่าคุณไม่มีคอม คุณไม่มีแล็ปท็อป แต่คุณต้องทำงานกับคอม คุณเดินเข้าไปในแลบเลย ถ้ามันมียังว่างโดยที่ไม่มีคลาสอะไรเงี้ยครับ เข้าไปทำได้ไปดูชั้นต่อไปนะครับ
Creativity Lab เป็นห้องประชุมห้อง meeting ถ้ามาเรียนเป็นปอตรีปอโทวิศวะก็จะมาทำโปรเจกต์กลุ่มที่ mandatory เรื่อง project design project management product design ก็จะมานั่งประชุมกันในห้องนี้ มีออฟฟิศอาจารย์ใหญ่
เปิดให้ใช้อ่านหนังสือสอบด้วย
ๆ ก็เปิดให้ใช้อ่านหนังสือสอบห้องพวกนี้ก็เสียบต่อขึ้นจอได้เลย เป็นห้องประชุมที่สะดวกสบายกว้างไม่ค่อยมีคน เพราะว่าห้องนี้จะเป็นวิศวะอย่างเดียว บางทีก็มีต้องดูเวลาหน่อยว่ามีใครประชุมจองห้องไว้ไหมแต่วันนี้เราก็จองห้องไว้ถึงบ่ายสอง
บ่ายสองคุณโมทำอะไรครับ
กำลังชื่นชมผลงานอยู่ครับ
อ๋อ
เป็นผลงานที่ผมนี่เขียนขึ้นมาร่วมกว่า 3 ปี
ก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพี่น้องคนไหนสนใจอยากมาเรียนต่อที่สกอตแลนด์นะครับไม่ว่าจะเป็น University of Edinburgh, University of Glasgow หรือว่า University of Aberdeen นะครับ ก็สามารถติดต่อที่ McDucation ได้เลย
และนอกจากนี้นะครับพี่ McDucation นะครับพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือด้านวีซ่าการหาที่พักอาศัยอยู่หอนะครับหรือว่าเรื่องข้อมูลทั่วไปต่างๆนะครับผมแบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจคลิปเหล่านี้นะครับ ก็สามารถติดตามและ follow page McDucation ใน IG ได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ